สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะครับได้มีมติให้สำนักงาน แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญากับนายสิระเจนจาคะอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ กรณีที่บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้งสสแต่ยังใช้สิทธิ์ลงสมัคร ตามมาตรา 151 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2560 หลังจากที่ได้มีการพิจารณา สำนวนการสอบสวนกรณีที่ทางด้าน พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยยื่นคำร้องว่านายสิระเจนจาคะนั้นขาดคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสจากเหตุเคยต้องคำพิพากษาในคดีฉ้อโกงและเห็นว่านายสิระนั้นขาดคุณสมบัติจริง ขณะเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยให้สมาชิกภาพสสของนายสิระสิ้นสุดลงจากเหตุดังกล่าวแล้วด้วย ทั้งนี้ตามมาตรา 151 นั้นได้กำหนดโทษของผู้ที่รู้อยู่ว่าตนมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากว่าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครไว้ว่าต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปีปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดเป็นเวลา 20 ปีด้วยกัน ในส่วนที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นร้องขอให้เอาผิดกับนายอุตตมะสาวนายนขณะที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงนามรับรองส่งนายสิระลงสมัครรับเลือกตั้งนั้นยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการของสำนักงานเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยนี่ครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้นายสิระเจนจาคะนั้นต้องพ้นจากการเป็นสสนะครับเนื่องจากว่าที่บอกว่าขาดคุณสมบัติเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อพ้นแล้ว ก่อนหน้านี้มีการเลือกตั้งซ่อมในส่วนของเขตหลักสี่จตุจักรที่นายสิระนั้นเป็นสสอยู่ พรรคพลังประชารัฐก็ไปเอาภรรยาของนายสิระนั้นลงมาสมัครรับเลือกตั้งแทนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็แพ้การเลือกตั้งให้กับทางด้าน พรรคเพื่อไทยนะครับที่สามารถที่จะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งซ่อมกันไปแต่ว่าวิบากกรรมของนายสิระนั้นยังไม่จบไม่สิ้นนะครับเพราะว่านี่แหละครับตอนนี้กกต.นั้นมีมติให้มีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญากับนายสิระนะครับในกรณีที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ว่าไปสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาด้วยก็รอดูนะครับเมื่อถูกแจ้งความดำเนินคดีอาญาแล้วกระบวนการนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อสำหรับนายสิระเจนจาคะซึ่งในเวลานี้ก็เหมือนว่าหายหน้าหายตาไปจากสื่อพอสมควรนะครับหลังจากที่ภรรยานั้นแพ้การเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาครับ